ดาวรุ่งชูเจริญ 15 มกราคม ซ้ายมือ Veeraphol Sahaprom ขวามือนพเดช ส.เรวดี น้ำหนักต่างกันครับ วีรพลนั้นต่อให้ 2 ปอนด์119 กับ 121 Veeraphol Sahaprom ครับสวมกางเกงสีแดงเคยชนะมา 2 ครั้งแล้ว วันนี้เลยต่อน้ำหนักให้ 2 ปอนด์นักชกจากโคราชครับปีนี้อายุ 24 นพเดชนั้นมวยลพบุรีครับจากลำนาลาย ปีนี้อายุ 22 นี่คุณคมจรัญไข่แก้ว หัวหน้าคณะของนพเดช ส.เรวดี เรวดีก็คือคุณเรวดีปัตตพงศ์นะครับศรีภริยาของคุณคมจรัญไข่แก้วอดีตมิสซอดาสครับปีที่นวรัตน์ยุคตนันได้รองมิสซอดาสครับเธอเป็นทั้งนางงามเป็นนางเอกภาพยนตร์ ฉายาในการแสดงของเธอก็คือราชินีนักบู แหมหนังบูที่เธอเตะถีบต่อยแคล่วคล่องครับอาวุธมวยไทยนี่ครบเครื่อง ขึ้นมา 1-2 รวมกันนี่ขึ้นมาเสมอวีรพลครับตัวเล็กกว่าแต่ว่าเคยชนะมาแล้ว2ไฟสุดยอดของเจ้าฝีมือแห่งทางฝั่งราชดำเนินก็กางเกงสีแดงครับวีรพลนี่คุณพ่อครับคุณแก่เฮงสำราญกลางครับคุณพ่อของวีรพลก็มาเชียร์อยู่ด้วยวางขวาทีหนึ่งโหนมาโดนทุ่ม นพเดชวันนี้มาใหญ่ครับเพราะว่าได้ใหญ่ใหญ่กว่าถึง2 ปอนด์ วีรพลอย่างว่าแหละครับตัวเท่าๆกันหาลำบากแล้วก็ต้องทำฟอร์มแล้วครับเคยแพ้แซมสันอีสานแบบแหมถูกน็อกครั้งแรกในรอบ7 ปี 8 ปีครับ Veeraphol Sahaprom วันนี้มาทำฟอร์มทำสวยๆก็จะล้างตากับแซมสันมาเนี่ยยังไว้ได้ครับสุภาพบุรุษครับนี่แชมเปี้ยนเข็มขัด2 เส้นและเป็นมวยเงินแสนครับ Veeraphol Sahaprom พลิกเอ้าแล้วครับแทงโทนทุ่ม นี่แหละครับมวยเล็กกว่าก็อย่างนี้หมดยกพอดี วันนี้ตัวเล็กครับมาตัวเล็ก โอเล่เพชรเมืองเลยครับหรือสอนรายน้อยศักดิ์วิทยานี่อดีตแชมเปี้ยนเหมือนกันครับแชมเปี้ยนประเทศไทยด้วย ก็สอนนพเดชครับว่าบังซ้ายแล้วโต้ซ้ายนี่คุณพ่อของวีรพลก็มาสอน Veeraphol Sahaprom นี่มาชกมวยจนมีรถ10 ล้อมีทอง10 บาทบ้านหนึ่งหลังเงินอีกเป็นแสน ทำมาหากินเก่งด้วยครับเก็บดีด้วยยกที่3ชมกันต่อยังเหมือนเดิมครับเสมอกางเกงแดงครับ แม่ตัวเล็กกว่าแต่ผู้ชมยังเชื่อในฝีมือครับเสมอวีรพล ขยับขยับเข้าไปนพเดชแม่ซ้ายผ่านตลอดวางแข้งซ้ายกันแน่น วันนี้ทั้งสูงทั้งใหญ่ครับแม่ เสียหลักไปนิดหนึ่ง นี่เป็นสุดยอดอัจฉริยะ ของวงการมวยคนหนึ่งนะครับ Veeraphol Sahaprom พิกัด 112 ถึง 15 ปอนด์นี่แม่เหลือเกินแล้วครับ ไม่แน่จริงนี่ไม่เป็นแชมเปี้ยนเข็มขัด2 เส้นหรอกครับ ถีบยันไว้ทีนพเดชก็ออกแข้ง ยิ่งชกยิ่งตัวเล็กครับวีรพล นพเดชแกยาวด้วยใหญ่ด้วยครับ มวยใหญ่เจอมวยเล็กนี่แหมปะทะมากยกนี่มวยเล็กเสียเปรียบครับเข็นเลยครับ จับไถนาซะเลย นี่เป็นยกที่3ครับ วีรพลเล็กกว่าแต่ไม่กลัวเลยครับเดินวางแข้งโต้ จับเชือกกรรมการคงจะต้องเตือนแล้วล่ะครับแบบนี้ เตือนครับจับเชือกไม่ได้กรรมการทรงศักดิ์เจริญพงศ์ครับ ยิ้มเก่งอัธยาศัยดีและเป็นกรรมการระดับปริญญาโทนะครับ วอลเลย์บอลนี่ตัดสินได้ทั้งระดับเอเชียและระดับโลกครับเป็นกรรมการวอลเลย์บอลของ สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยและของเอเชียของโลกจิ้มหมัดมาฮะ ขยับขยับขยับนิ่งนิ่งยืดยับสักทีหนึ่ง วางแข้งนพเดชจับจะไถนาครับวางโต้โอ้โห ตัวใหญ่ก็โต้หนักปักเข่าลูกนี้หนักหนักเหลือเกิน วางแข้งโต้เตะแล้วคาด้วยครับ ดูมวยจังหวะฝีมือนะครับชิงจังหวะพลับถึงพลับถึง เผลอก็เตะคาเตะค้ำเอาไว้หมุนออกไปแล้วครับ ว่องไวครับวีรพล กวาดล่างแหมมันไม่เจ็บอะไรครับแต่มันเสียเหลี่ยมเสียรูป นพเดชวันนี้มาถอยนะครับมาบังมาโต้วางซ้ายทิ้งแม่แต่แข้งซ้ายนพเดชนี่อย่าไปรับเลยครับอ้าวแล้วครับวีรพลนี่ออกแวบแวบนี่โดนไถไหม ไถไหมไม่ไถยังไม่ได้ครับ พับขาคว้าคอเอาแล้วครับนี่แหละครับสูตรของการโดนจับไถนาก็คือพับขาคว้าคอ นพเดชเจอลูกพับขาคว้าคอก็ล้มตามไปด้วยยืนยับวางแข้ง นพเดชแหมกรรมการก็พยายามเตือนว่าวีรพลอย่าจับเชือก มวยตัวเล็กก็ลำบากครับต้องใช้เชือกเป็นที่พึ่งเหมือนกัน วีรพลนี่ชกกับใครนี่แกไม่ค่อยยิ้มนะครับแล้วแววตาแกสู้จริงๆไม่เคยกลัวคน วางแข้งยกบัง จิ้มหมัดกันแล้ว แม่เจอแข้งติโต้บ้าโอ้โห นพเดชแกโต้แรงครับ วีรพลนี่ออกไปหนักก็นพเดชรู้สึกว่าเบานพเดชออกเบาแต่วีรพลรู้ว่าหนักครับเพราะว่ามันใหญ่กว่ากันเยอะทีเดียวครับต่างกว่ากัน2 ปอนด์แต่ว่าน้ำหนักจริงๆนี่แหมอย่างน้อยก็ 5-6 ปอนด์นะครับเนี่ย จิ้มหมัดเอาแล้วครับหมดยกที่3มวยคู่นี้ชิงจังหวะกันเหลือเกินแล้วครับ อย่างว่านะครับ มินิบัสปะทะ10 ล้อนะครับเข็นลูกนี้สวยนะครับ แทงตามที่หน้าขาไปสักทีหนึ่ง นพเดชวางแข้งนี่แหละครับโดนหมัดโต้ วีรพลโต้แข้งลูกนี้ครับโดนโต้แต่ปลายหน้าอกครับโดนเฉียดไป มีทางฝั่งของ Veeraphol Sahaprom ครับมาสอนก็คือคุณมโนชคำสัตย์ครับ เป็นลูกพี่เก่าของวีรพลบอกว่ายื่นแยบแล้วออกแข้งขวา คุณคมจรันก็มาสอนนพเดช หมดยกที่3ก็ยังเหมือนเดิมครับเสมอวีรพล แหมคุณคมจรัญบอกว่านบเบิ้ลเข้าไปเลยนะเบิ้ลหมายว่าเตะ2ทีซ้อนๆกันไปเลยครับ ยกที่4ครับราคาเบียดกันตลอดครับคู่นี้ วีรพลนี่ผู้ชมก็เชื่อฝีมือครับแม้ว่าจะเล็กจิ๋วกว่านะครับแต่ว่าเป็นเพศจิ๋วแต่แจ๋ว เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ถ้าพี่เบิร์ดมาดูต้องพูดอย่างนี้ครับเล็กพริกขี้หนูจิ้มหมัดสักที แหมวันนี้ก็หนักใจแทนวีรพลครับถึงจะเก่งครับแต่นพเดชแกใหญ่เหลือเกิน ทั้งยาวทั้งใหญ่ครับดูช่วงล่างก็ยาวกว่าข้างบนก็หนากว่า ออกแต่ละดอกนี่ก็อย่างว่าอย่างที่เรียนท่านผู้ชมครับมินิบัสประทัด10 ล้อนี่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆชนกันทีต่อทีแล้ววีรพลยุบได้ครับ ขยับขยับล่อหลอก เก่งเล็กเก่งใหญ่อย่างว่าครับสูตรอยู่แล้ว ขยับขยับวางแข้งประสานกันเอาแล้วครับปล้ำอย่าปล้ำครับปล้ำแล้วนพเดชได้เปรียบครับใหญ่เหลือเกิน วีรพลพยายามรูดอยู่ข้างล่างครับ นพเดชมาเจอวีรพลใช้ไหล่และหน้าผากครับกดที่หน้าอก แอนไปเลยครับ ลายจริงๆเหลี่ยมแกเยอะ แกไม่กลัวครับโอ้โหดูครับถีบขาหลังหมุนเลยครับ เหลี่ยมเยอะจริงๆ ขยับขยับ ไม่แน่จริงไม่เป็นแชมเปี้ยนเข็มขัด2เส้นแล้วก็ต้องแบกน้ำหนักอย่างมากมายขนาดนี้ครับวางแค่โอ้โหดอกนี้แน่นๆนพเดชเข็นสู้แล้วเอาแล้วครับวางโต้คืนมาได้ทีหนึ่ง ทีต่อทีครับสังเกตครับอาวุธแข้งของวีรพลแวบแวบมองไม่เห็นครับเป็นเรียกว่าเป็นเท้าหรือเป็นแข้งที่มองไม่เห็นครับขึ้นเร็วมาก แวบแวบกว่าจะยกบังที่ไหนได้เหน็บชายโครงซะแล้วจิ้มจิ้มจิ้มยับทิ้งวางแข้งอีกทีหนึ่ง แม่แกตอดไปเรื่อยครับทีที่ว่าแกเล็กกว่าครับจิ้มท้องอีกทีหนึ่งอ้าวแล้วครับนี่ครับโดนไถโดนไถ อย่างว่าตัวเล็ก เกิดมาเป็นคนเก่งเป็นอย่างนี้ มวยบางครั้งนี่เขาบอกว่าแพ้ทีหนึ่งชนะ2ทีดีกว่าชนะบ่อยๆครับเพราะว่าหาคู่ลำบากและต้องแบกน้ำหนัก ขยับขยับเข้าไปยื่นยับเอาแล้วครับจิ้มอีกทีหนึ่ง แม่เดินแบบไม่กลัวครับตัวเล็กเดินชนตัวใหญ่เลยนะครับ แม่โดนแข้งซ้ายไปทีนึงต้องระวังครับโดนไม่กี่ทีมันยุบได้แข้งของนพเดชเอาแล้วครับโดนอีกแล้วจับไถ นี่แหละครับนพเดชไม่กลัวครับแอนชายโครงรับแล้วก็ไถนาครับให้เสียรูปไปเลยตัวแกใหญ่นะครับ โดนเตะหนักของวีรพลก็รู้สึกเบาๆก็จับได้ก็ไถนา นี่ครับชนแล้วชนก็ชนลำบากครับ นพเดชแกไม่สะเทือนนะครับโดนแล้วเรียกว่าไม่ยุบภาษามวยว่าอย่างนั้น วางแข้งดูครับนพเดชแกเฉยๆแกเฉยๆครับ โดนแล้วแกโต้ทิ้งหนักๆเอาครับโดนอีกหรือเปล่า แม่วีรพลขยันเหมือนกันครับแต่ว่านพเดชแกเฉย ยื่นยับ หมุนออกข้าง เอาครับวางแข้งแรกกันอย่าไปเอาที่โอ้โหดอกนี้แทงเข่าของนพเดชสวยครับ แม่วีรพลก็พยายามเดินอัปเปอร์คัตยิงหมัดหมดยกพอดีเกือบไปแล้วไปคาง นพเดชพักหลังนี่ประวัติไม่ค่อยดีนะครับคางเปราะโดนลูกนี้ ไถนาครับ พอคางเปราะก็วีรพลก็พยายามจะสอยคางเลยครับ สอยให้ล่วง มีหมัดต่อยรบกวนแหมตัวลูกนี้โดนหน้าอกสักทีหนึ่ง คุณคมจรันมาแล้วครับ หมดยกที่4ครับนพเดชได้เปรียบนิดเดียวครับปลายจมูกครับ มวยคู่นี้นี่สู้กันถึงฎีกาแน่นอนครับ ทางฝั่งของคุณมาโนชก็มาสอนวีรพล หมดยก4ครับได้เปรียบแค่ปลายจมูกเท่านั้นเองชิงดำแล้วครับ ชิงดำ ยกสุดท้ายครับมวยชิงดำชิงจังหวะชิงฝีมือ กางเกงสีน้ำเงินครับได้เปรียบแค่ปลายจมูกเมื่อเริ่มต้นยกสุดท้ายยกนี้ครับ จิ้มหมัดแล้ววีรพลครับรู้ว่านพเดชนั้นคางไม่ค่อยดีประเภทคางกระจกครับโดนแล้วแตกแล้วร้าวง่าย แต่นพเดชใหญ่เหลือเกินโอ้โหยิ่งชกยิ่งใหญ่ดูสิครับ โอ้โหยิ่งชกยิ่งใหญ่โอ้โหวางข้างนี้ โอ้ยลูกนี้เสียเลยครับแม่จะไถนาเขาตัวเองเสียหลักเพราะตัวเองปลิวเลยครับตัวเล็ก ว่าโดนเตะชายโครงกะจะไถนาที่ไหนได้ปลิวเลยครับ นพเดชดันเอาละครับ โอ้โหยิ่งเยอะชกยิ่งตัวใหญ่ครับนพเดช เขี่ยข้างล่างวางแข้ง เอาละครับจะยิงหมัดแล้วครับวีรพล ดันแล้วครับอย่างอื่นไม่ไหวแล้วต้องยิงหมัดแล้วครับเพราะว่า นพเดชนั้นคางไม่ดีอยู่พยายามจะจิ้มนพเดชเหน็บเข่าแม่จะฟันศอก แม่มวยคู่นี้สู้กันถึงอาวุธถึงเหลี่ยมจริงๆครับจิ้มหมัดอีกทีหนึ่งโดนแข้งยิงเข่า โอ้โหฟันศอกสู้แล้ว เสียงปีกลองเชิดแล้วครับ อัปเปอร์คัตไม่เข้าไม่โดนนพเดชปิดหน้าปิดคางตัวเองไว้วางแข้งซ้ายเอาแล้วครับโดนอีกแล้ว แม่โต้กันถึงวางแข้งโต้แข้งโต้แหมสองแข้งเลยครับ โอ้โหโดนถีบชักยุบเหมือนกันแต่หัวจิตหัวใจของวีรพลนั้นแหมเกิน 100% จริงๆเล็กกว่านะครับยกบังเอาไว้ วางแข้งกับปลายเท้าแล้ว วีรพลกะเข้าไปยิงหมัดครับแหมสอนอะไรน้อยศักดิ์วิทยาบอกยกมือบังไว้เลยครับบอกนพเดชบอกคะแนนเรานำแล้ว ได้ลูกหนักแล้วครับเหน็บเข่า มาแล้วครับเหน็บเข่าเหน็บเข่าคุมรูปมวยแล้วแทงนี้แรงมาก แหมแต่ว่าโดนหมัดก็มีอาการเหมือนกันนะครับ ต้องถอยแล้วไม่ไหว มวยคู่นี้นี่ ชกกันถึงอาวุธจริงๆอัปเปอร์คัต หมดยกสุดท้าย แม่ผู้ชมปรบมือให้ครับชกกันเต็มไปด้วยลีลาจริงๆครับมวยคู่นี้มีทุกอย่างทุกลูกแล้วก็ชกกันสวยงาม กรรมการรับใบให้คะแนนก็ไม่น่าเป็นปัญหาครับลูกหนักอยู่ที่นพเดช ส.เรวดีครับ ก็ใหญ่นะครับนพเดชใหญ่กว่าวีรพลเล็กกว่า